More than just a time, just like another season. You came into my life just like another season. More than just a time, just like another season.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ONEPIECE Bounty rush กันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวตัวละครใหม่นะครับนี่เลยนะครับผมน้องอุนติของเราได้เด็กนะครับอ่าก็เดี๋ยวมานั่งอ่าน skill กับ trait นะครับเดี๋ยวลองไปเล่นกันดูนะครับว่าตัวอุนติมีความสามารถอะไรในเกมทำยังไงได้บ้างแบบทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออนะโอเคครับก็ก่อนจะไปดูคลิปผมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมเริ่มด้วยนี่เลยค่า status เบื้องต้นนะครับผมก็ไปหา boost มานะครับจากคลิปที่แล้วเนาะอัพประมาณสิบน่าจะพอแล้วนะครับเออจริงๆมัน boost สองจะดีกว่านี้นะครับแต่เอาไปสิบก่อนแล้วกันนะฮะซึ่งตัวละครนี้เป็นสายหมัดสีน้ำเงินด้วยนะครับค่า status ประมาณนี้นะฮะเลือด ที่เขาให้มาเป็น base ก็ประมาณ หกพันหกร้อย นะครับโจมตีประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับซึ่งไอโจมตี หนึ่งพันเก้าร้อย ผมว่ามันสูงมากนะกับการอัพ boost แค่สิบเนี่ย เออ หนึ่งพันเก้าร้อย มันเกือบ สองพัน มันถือว่าเยอะนะเออนะครับมันค่อนข้างที่จะสูงกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ข้ามไปการ status ประมาณนี้นะฮะส่วน skill นะครับทีม boost ก็เป็น boost attack นะครับ skill ที่หนึ่งก็จะเป็น skill ทำ damage ระยะกลางนะครับผมทำ damage ประมาณสาม step นะฮะก็จะมี damage ตอน wave สุดท้ายเนี่ยประมาณสามสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า สองร้อยห้าสิบนะครับซึ่งไอ้ step หนึ่งกับ step ที่สองมันสามารถทำ damage ได้สูงสุดถึงสามฮิตนะฮะเดี๋ยวต้องลองเอาไปเล่นดูว่าจะออกท่าทางแล้วทำ damage ประมาณไหนเนาะ cooldown นะครับประมาณสามสิบสี่วินาทีตอนเวลตันนะครับ ส่วน skill ที่สองจะเป็น skill ที่แม่นางเนี่ยเขาใช้ผลไม้ปีศาจนะครับทำ damage ระยะไกลนะครับผมมีความสามารถในการลบ defense ศัตรูได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ยี่สิบ วินาที มี knockback นะครับผม damage อยู่ประมาณ ห้า ห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมอ่านะครับแล้วก็ cooldown ประมาณ ยี่สิบสอง วินาทีนะครับคร่าวๆประมาณนี้เนาะอ่าส่วน trait นะครับก็นะครับเป็นตัวละครที่สามารถรับมือกับตัวละครที่มีค่าพารามิเตอร์ได้ด้วยนะครับค่าพารามิเตอร์นี้เผื่อคุณผู้ชมยังไม่เข้าใจก็คือพวกอ่าที่มี buff ต่างๆไม่ว่าจะเป็น buff โจมตี buff defense อะไรพวกนี้ที่มันขึ้นอยู่บนหัวถ้าเกิดเราไปโจมตีพวกนั้นนะครับถ้าเกิดอุนติไปโจมตีพวกตัวละครที่มี buff คี attack defense ที่มันอยู่บนหัวสีชมพูชมพูนะครับนั่นแหละนั่นแหละครับถ้าเกิดมีปุ๊บเนี่ยตัวอุนติเนี่ยจะมีการการชนเซขึ้นมาหกวินาทีนะครับพร้อมกับ boost defense ให้ตัวเองนั้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสิบวินาทีนะฮะรับมือกับพวกตัวละคร buff ได้ดีนะครับยกตัวอย่างเช่นลุจิ ซี พี ศูนย์ นะครับ สมมติว่า stack พลังโจมตีมาใช่ปะแล้วเราหนึ่งหนึ่งกลับมาเนี่ยเราชนะทางนะครับเราชนะแน่นอนนะครับคือการันตีว่าไอ้ลุจิเนี่ยสู้อ่าอุนติไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าตัวอุนติเนี่ยมันมี buff defense ขึ้นมานะครับ <laughs> ก็คือมันตีเรามันได้ attack แต่เราตีมันเราได้ defense คืนนะครับมันได้แค่สามสิบนะตรงนี้มันไม่สามารถ stack ได้แล้วตัวเรามันมีการชนเซด้วยนะครับประมาณนี้คร่าวๆนะครับอันนี้เอาแบบมองแค่ trait เดียวเนาะอ่าส่วน trait ที่สองนะครับก็คือเมื่อตัวอุนติทำการใช้ skill ที่หนึ่งนะครับจาก ไม่โดนสถานะชนเซนะครับไม่ล้มนะครับรวมถึงไม่โดน knockback นั่นเองนะครับอ่า ต่อไปนะครับผมเมื่อตัวอุลติทำการโจมตีปกตินะครับอ่าใช่ไหม attack โอเคใช่ใช่ครับผมอ่าโจมตีปกตินะครับฮิตที่สามนะครับจะมีการ move นะครับไปหาศัตรูได้ด้วยนะครับโอ้โห ตีปกติ move ไปหาศัตรูได้ไม่พอครับผมนะฮะมันจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการทำให้ศัตรูติด stun สามวินาทีด้วยนะครับว้าว <laughs> น่ากลัวสุดๆนะครับอ่าต่อไปยังคงอยู่ใน trait ที่หนึ่งนะครับเมื่อเลือดของอุลตินั้นมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะลด damage ที่ได้รับลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะลด damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากสายหมัดนะฮะอ่า ก็ประมาณ ห้าสิบ นะครับถ้าเกิดเจอสายหมัดอย่างรุจิตัวเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างนะครับเรามีลด damage ห้าสิบแถมเรายังมี defense เพิ่มมาด้วยเวลาเราสู้กับมันหนึ่งหนึ่งเป็นไง โอ้สุดยอดไปเลยนะครับแล้วก็ตัวอุลติเนี่ยจะลดนะครับระยะเวลาในการติดสถานะผิดปกตินะครับจากศัตรูลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สมมุติฟี่รอตัดเลือดมาอย่างเงี้ยประมาณเกือบนาทีใช่ปะมันก็จะลดลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไม่กี่วิก็หายแล้วนะครับ โอ้ขโมย trait แฟรงกี้มาวะนี่ใช่ไหมมันขโมย trait แฟรงกี้มาปะเดี๋ยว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 สักครู่ผู้ชมสักครู่ผมว่ามันขโมยมาว่ะมันโดมาเลยเนี่ย ใช่ไหมเดี๋ยวขอไว้ไปดูแป๊บคุณผู้ชมครับมันเหมือนมันจะขโมยมาเลยนะนี่ไงแม่งขโมยมาเลย <laughs> เรียบร้อยแฟรงกี้นายตกงานแล้วเพื่อน นายตกงานแบบสมบูรณ์แบบแล้วเว้ยขโมยมาเลยอ่ะโอเค ครับก็จะต่อไปจะเป็น trait ที่สองนะครับตัวอุลติเนี่ยไม่มีการตายนะครับแต่มีลด damage เนาะก็คือเมื่อตัวอุลตินะครับรับ damage นะครับมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า max เอช พี ของเขานะจะลด damage อันนั้นลงนะครับประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ประมาณนี้ แต่ damage นั้นมันต้องแรงมากๆนะครับมันต้องแรงแบบมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า max เอช พี ของตัวอุลตินะครับมันถึงจะลด damage ให้เนาะตรงนี้นะครับรวมถึงครับผมตัวอุลตินะครับมีความสามารถในการ stack attack ให้ตัวเองครับผม <laughs> นะโจมตีศัตรูนะครับแบบไหนก็ได้ตีปกติ skill หรืออะไรก็ได้นะครับผมขอแค่โจมตีศัตรูนะครับ จะมีการเพิ่ม attack นะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถ stack ได้สูงสุด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะรีเลือดให้ตัวเอง ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับระหว่างที่กำลัง stack อยู่นะครับ ซึ่งไอ้ stack พลังโจมตีตัวนี้จะหายไปก็ต่อเมื่อเราถูก เค โอ นั่นเองนะครับคร่าวๆประมาณนี้สำหรับตัวของอุลตินะครับก็เดี๋ยวเราลองมาเล่นดูกันเลยดีกว่านะครับว่าตัวอุลติเป็นความสามารถอะไรในเกมเนาะคืออ่านไปแล้วแหละนะครับแต่ว่าอยากจะรู้ว่า gameplay เขาเป็นยังไงไงนะโอเคไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมมาตาแรกเราอยู่กันที่ Water Seven นะครับอ่า skill ของตัวอุลติเนี่ยผมลองไปเล่นดูแล้วนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเราไม่ต้องกดค้างเลยนะครับกดได้ตามปกติเลยนะครับ skill หนึ่งมันจะเป็นการหัวโขกนะครับแล้วก็มันทำ damage ค้างอยู่ค้างอยู่นะประมาณสามฮิตเนาะอ่าซึ่งไอ้ step หนึ่ง step step สองที่เราอ่านคือมันโดนได้ max สามฮิตเลยนะครับประมาณนี้ ไป damage ระยะกลางที่ค่อนข้างถี่นะครับอ่า แต่โอ้ผมอยากให้ใส่สถานะตอนกด skill หนึ่งมามากเลยอะแต่เรา confirm นะครับว่าเรากดแล้วเราคือเราได้ใช้แน่ๆนะครับอ่านอกจากจะไปโดนสตรง stun อะไรแบบนี้เนาะ อุ้ยเก่งอ่ะเอาจริงๆส่วน skill สองมันจะเป็นการแฮชแฮปไปด้านหน้าแบบยกหลบแบบดิจิตอลแบบซิกแซกซ้ายขวานะครับประมาณนี้น่าจะไม่ต้องกดค้างนะคิดว่า ผมลองกดดูแล้วกดกดแบบปกติอะไม่ต้องกดค้างหรอกเชื่อผมหรือเปล่า <laughs> เออไอส่วนการไอ stack พลังโจมตีนี่ผมไม่แน่ใจผมอ่านผิดหรือเปล่าคุณผู้ชมครับเหมือนเราจะต้องโดนตีหรือเปล่าหรือเขามาตีเราหรือเราไปตีเขาก็ไม่รู้ดิเดี๋ยวลอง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 ดูลองดูลองดู นี่เราจะใช้ skill สองในการแฮชแฮปนะ ใครมาเอ่ยหนวดขาวนะครับหนวดขาว เฮ้ยแฮชแฮปไอโดนโดนโดนเนี่ยมันกดแค่ทีเดียวก็พอนะครับประมาณนี้แค่ทีเดียวก็พอแล้วนะครับ อ่ะเหมือนเราจะต้องเป็นคนตีแหละถูกแล้วนะครับไอ้ stack พลังตีเอาหัวเค้กเอาหัวเค้กเออเออกูตายกูตายเฮ้ยกูตายโอ้เราไม่ติดสถานะติดแป๊บเดียวติดแป๊บเดียวกูติดแป๊บเดียวไอ้น้องตีตีแล้วก็ teleport มันไม่ teleport ผมวะ อือฮือ ซาตานไม่ซาตานโอเคไม่เป็นไรฮะ ulti เจอ ulti ด้วยกันผมบอกเลยลำบากนะครับ <laughs> คือมันลำบากกันทั้งคู่อ่ะเพราะว่าเขาก็การ stun ไม่ไม่เชิงเคาน์เตอร์โดนสถานกันแค่แป๊บเดียวนะครับเฮ้ยเบาน้องเบาเพียของจริงเออเพียของจริงเพียของจริงไอ้น้องอ่ะ ไปดอนได้เอาหัวเค้กไปเลยตาย <laughs> หัวเค้กไปเลย หัวมงอ่ะหัวมงอ่ะ แหมเป็นการหัวมงที่โคตรฟินเนี่ย <laughs> ไอคนโดนอ่ะฟินชิบหายเลยกูบอกให้ โอเคดึงมา skill สองก็แฮชแฮปนะครับไอเนี่ยโดนแน่เฮ้ยแฮชแฮปนี่ตายอูเกี่ยวเข้ามาอูยังไงเอาเอาลุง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 เดินผ่านกูอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าอุ้ยอุ้ยโอ้โหแรงมากแรงมากแม่งปาดแรงมาก เราต้องการ ดี พี เอส เพื่อจะรีเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ teleport ไหน teleport วะ ไหน teleport กูวะไม่เห็นไปหาศัตรูไว้เลย เอาหัวเค้กแม่งเลยอ้าว อ้าว <laughs> เอาละครับผมสถานการณ์เกมเหมือนจะไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ตอนนี้เกมตามนะฮะเราจะแฮชแฮปไปชนพวกมันกันนะคุณผู้ชม โอเคแล้วก็นี่เลย แฮชแฮปไปหนึ่งทีแวบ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 งงดิแซด วางหัวเค้กก่อนเลยเอาหัวเค้กตายไปหนึ่งอะไรคิดว่าตีเข้าหรือเปล่าเอาเอาอุ้ยแรงว่ะแรงว่ะอุ้ยนี่ไงโอ้ teleport แบบนี้นี่เองมัน teleport แบบนี้มัน teleport จังซี่ มัน teleport จังซี่โอเคมันเหมือนจะใช้ฟื้นชีพไปแล้วนะครับใครโดนเราตีแล้วเรามี sustain อย่าไปกลัวอย่าไปหวั่น sustain ห้าร้อย sustain sustain ดึงธงเลยเผื่อนโอเคเหมือนเลลี่จะมาผมรับมือกับเลลี่ก่อน ให้เพื่อนไปดึงธงนะครับเดี๋ยวกูดักโมงเลยเฮ้ยแฮชแฮปพับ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  ตายปะเนี่ย โอเคเหมือนจะไม่ตายนะครับแต่ว่า buff แม่งเต็มเลยพารามิเตอร์นั่นแหละอุ้ยโอ้โหผมเกือบตายโอ้ shit แรงมากแรงมากมันเหมือนจะได้อาหารชูกำลังมาไม่เป็นไรครับหัวหัวมงแม่งเลยหัวมงแม่งเลยแล้วดึงธงคืนด้วยเอ้ยรอบนี้แหละ win เพื่อนมึงกันธงฝั่งนู้นดิจะวิ่งมาทำไมอะเฮ้ย ทันปะเนี่ย โอเคได้อยู่ โอ้ใจสั่นแม่งนึกว่าจะแพ้แล้ว มาครับผมตาที่สองก็ยังคงอยู่กับ Water Seven นะครับ เปลี่ยนด่านบ้างก็ดีนะฮะ ไม่มี bot ด้วยเออดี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  <coughs> ไอดีนี้กดไม่ค่อยเจอ bot สักเท่าไหร่นะถือว่าเป็นอะไรที่ดีดีสุดๆนะฮะ อ่าโหเห็นโดฟาเมงโกแล้วอยากทำคลิปมากเลยแต่ว่าหลายๆคนก็น่าจะกำลังสงสัยอยู่นะครับทำไมผมถึงไม่ทำคลิปรีวิวโดฟาเมงโกกับชูก้าก่อนหน้านี้เนาะเพราะว่าผมอยากจะสุ่มให้ได้ในไอดีหลักของตัวเองนะครับแล้วก็แบบรีวิวด้วยตัวเองอะเพราะว่าโดฟาเมงโกมันเคยเป็นแบบว่า ลูกเคยรักใช้คำนี้ดีกว่ามันเคยเป็นลูกเคยรักของผมนะครับเนี่ยแบบว่าผมชอบค่อนข้างชอบ art มันเนาะก็เลยจะสุ่มให้ได้ด้วยตัวเองนะครับแบบว่าสะสมเอาไว้แล้วก็ทำคลิปด้วยอะไรอย่างงี้มีแถวแนวทงแนวทางในอนาคตมาอีกนะครับแต่ว่าไอ้ตู้ที่มันมาเนี่ยผมยังไม่ได้แม้แต่ตัวเดียวไม่เห็นแม้แต่เงาเลยเว้ยเออท่านผู้ชมคิดเอาเกมมันโหดร้ายกับผมขนาดไหนโอ้โหขอบ่นหน่อยเถอะ โอเคโอเคนอกเรื่องนอกเรื่องละ นะครับจาก gameplay เมื่อกี้นะครับตัวอุนติก็สมสายมาตีนะผมว่าเออ อาจจะมีที่ผมรู้สึกตังหงิดตังหงิดก็ไอตรง skill สองแล้วมันแอบใช้ยากนิดนึงนะไม่รู้ดิหรือผมโง่ก็ไม่รู้ แต่ท่าหนึ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าชัวร์มากๆ perfect dodge แม่นๆเข้าไปใช้กังวนนี่คือแบบว่าแตกนะครับเอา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  เอา ตลกติดตลกเอาไม่โดนว่ะไม่โดนชิบหายแล้ว จะเดินถอยมาก่อน โอเคครับแล้วก็ หัวมงตายตายคู่เป็นไงอะหัวแตกอะน้องหัวแตกอะรู้จักหัวแตกอะเปล่าเฮ้ยโอ้โธ่ อย่าอย่าอย่าลูฟี่ก็ลูฟี่อะกูโคหัวแตกว่ะนะมึง โอเค ต้องกลับไปช่วยที่บ้านนะครับเพราะว่านี่เลยที่บ้านไม่ไหวแล้วเพื่อนบอกไม่ไหวแล้วอุนติช่วยกูด้วยโอเคกูมาแล้วเพื่อน ได้ไหมได้ไหม ได้หรือเปล่าไม่รู้ถามใจเธอดูเฮ้ยยกลงแบบดิจิตอลนี่ฮะแจ๊บ ชนชนเห็นไหมพวกที่มันมีพารามิเตอร์คือพวกที่มันมี buff attack defense ติดตัวครับมันจะโดนเราตีเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวเรามีกันชวนเซนะครับแถมเรายังได้ defense คืนด้วยนะประมาณสิบวินะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบวิ เป็นเรื่องงามยามดีที่เราควรจะห้อย defense ไว้สักช่องหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้ teleport ได้ครับน้องตายตายตาย teleport รู้จัก teleport หรือเปล่าแบบแวบวิบวับอะ เฮ้ยกูดีดอะไรวะเนี่ยโอเคครับตรงนี้เหมือนจะมีสองโตนะครับสองโตมันต้องโดนเราทั้งคู่ดอมมาเลยครับไม่ต้องพูดเยอะ ย่า สวยสวย สวยเพื่อนเอ้ยมาช่วยดึงธงดิยืนยืนงงอะไรอ่ะยืนยืนยืนงงอะไร เดี๋ยวผมกลับบ้านแป๊บนะครับคุณผู้ชมตรงนี้เพื่อนน่าจะไหวนะเดี๋ยวกลับไปกันธงที่บ้านกัน มันมีเขาเรียกว่าตัวเนียนนะฮะไอตัวเนียนนี่มันต้องโดนยกหลบแบบดิจิตอลนะครับ กูชนมือให้หัวหลุดเลยเพื่อน ใครเอ่ย โอเคจะ skill มาเลยโอ้ถึงด้วยว่ะโอ้แต่ไม่ทันหรอคุณผู้ชม ผมอ่านเกมพลาดไปนิดนึงฮะ เฮ้ยชิบหายลงไม่ได้แต่เราติดสถานะแค่แป๊บเดียวไงเราติดแค่แป๊บเดียวนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแล้วแม่งต่อยกูตาย บังอาจมาก มึงบังอาจมาก บังอาจมากเลยแม่งโกงชิบหายเลยตัวเฮีย มันต่อยไม่สน defense ไงเมื่อกี้นะครับเรามี defense ก็เท่านั้นนะเออ เสียใจอ่ะอุนติกูโดนชกตายห่าโอเคครับตรงนี้เราต้องรีบแก้เกมนะเราจะแฮชแชป เฮ้ย เอ้าผิดทาง เอ้าผมใช้ skill เฮ้ยมันมาอยู่ไหนเนี่ย ตายแล้วโอเคครับเราจะดอนหนึ่งที เอ้าโอ้โหโดน cancel ได้ด้วยนี่ว่ะโอเคเหมือนเราจะโดนสายฟ้าได้นะครับแบบว่าขัดได้พวกสายฟ้า stun นี่ก็น่าจะได้เหมือนกันนะครับ ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้ากูตีแหลกแหกค่ายเอ้ยไหวไหวไหวเพื่อนดึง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  ดึงเลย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 เออดึงเลยนี่ไงนี่ไงอย่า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 อุ้ยรอบนี้ผมเล่นโง่มากเลยว่ะ ไอ้ยูโคตรโง่เลยอ่ะตอนเนี้ย อ้าวเป็นด่านแล้วครับผมผู้ชมครับเหมือนเราจะได้มาอยู่กันที่ อาลองปักนะครับ ไม่มี bot ด้วยเยี่ยมเลยเดี๋ยวผมจะลอง test passive การตีปกติว่ามัน tele หาตัวฝั่งศัตรูได้หรือเปล่านะครับด้วยการเนี่ยตีข้ามแม่งเลยถ้าตีข้ามได้ก็รู้เลยว่าเก่งหรือเปล่านะครับ ถ้าตีข้ามได้นี่โกงแน่ๆเอาจริงๆแต่มันรู้สึกเหมือนมันจะมี hitbox แบบว่าจำกัดนะครับเหมือนมันเหมือนมันไม่ได้ teleport แบบว่า ไกลขนาดนั้นน่ะเออ <coughs> ไอชื่อคนขวานี่น่าโดนเคกะโหลกมากเลยเฮ้ยมันไม่ตั้งชื่อดีๆวะเพื่อน โอเคมีสีแดงไหมโอเคมีฟี่อยู่นะครับแต่รอรออยู่ตรงนี้แหละนะครับรอเขามาดึงธงเลยเราลองตีตีดูนะว่ามันข้ามไปได้เปล่า แต่มันเป็นการทดสอบนะครับส่วนท่าสองนี่ผมผมตั้งหงิดท่าสองจริงนะ มันใช้ยากหรือผมกดไม่เป็นวะ ผมควรใช้ครับผู้ชมใครรู้คอมเมนต์ทีนะครับไอ้ท่าสองเนี่ยเออผมจะได้ปักหมุดไว้ให้นะเพื่อเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังแบบว่ากำลังปั้นตัวอุลติอยู่นะครับ อ่ะ เนี่ยมันที่สุดท้ายเนี่ยตรงกระโดดมันกระโดดไปตีหัวได้เว้ย ผมจะลองกระโดดเข้าไปตีดูมันจะถึงหรือเปล่า มีคนมาป่ะ เหมือนจะไม่มานะ ไม่มีใครมาเลยอ่ะ ผมว่ามันมี hitbox แหละมันคงไม่โกงนะตีข้ามได้หรอกแต่ว่ามันมี hitbox นะครับมันมันมันคงไม่อ่ะอุ้ยอ้าวอ๋อกูโดนสินะโอเคเฮ้ยเนียนนะมึงอ่ะ กูตีหัวแม่งเลยโอ้โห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 เขากดเคาน์เตอร์ทันนะครับแต่เรามี defense เห็นไหมเนี่ยเรามันไม่ธรรมดา ตีตีโอ้ถึงมากถึงมาก มึงถือไปแล้ว ถือกันไปแล้วโอ้ชนไปทีนึงไม่เข้าด้วยโอ้เชิด ไอ้นี่แม่งตัวปัญหามากโอ้ยโอ้โหเฮ้ย มึงจะเอ้ยเกินไปเปล่าเฮ้ยนี่ไงได้ได้ลองแล้วลองแล้ว อ่ามันมันมันจำกัดคุณผู้ชมครับมันจำกัดมันไม่ได้ไอ้นี่ขนาดนั้นนะไม่ได้ไกลขนาดนั้น ทีนี้ก็ปล่อยเขาไปฮะให้เขาตีกันไป นั่นนะกูคงไม่กระเด็นออกไปนู่นหรอกนะ สวยไม่ตายด้วยดึงธงได้ไหมโอเค เดี๋ยวผมอุ้ยโอ้โหกูโดนทุกอย่างเลยตอนเนี้ย โอเคครับ เค้กเค้ก เอาไหมอ่ะมึงอ่ะเอาไหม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 อ่ะรถชนรถชนไปหนึ่งทีรถชนกูวิ่งหนีแล้ว เขาบูติดแล้วอ่ะทีมบูเข้ามาไวมากเลยคุณผู้ชม แย่แล้วผมจะแย่แล้วเนี่ย ที่ผ่านกูตายโอ้โหยังถึกเวอร์ เขาบูนั่นนั่นน้องเขาบูนั่นนั่น เขาบูนั่นนั่น กูโดดตีโอ้โหแม่งวิ่งกลับมาหลังโลกแม่งหลอกแม่งคุณหลอกดาว ไม่ ผมจะโดนตบคุณ ผมจะโดนตบไม่ยอมไป เนี่ยกูแดดมาถึงที่แล้วกูมาถึงที่แล้วกูมาถึงที่แล้วอะไรอะไรอะไรห้าวเหรอห้าวเหรอพวกมึงอะห้าวเหรอวะฮะห้าวนักใช่ไหม หืมหืมกดเกลียวกดเกลียวอย่าอย่าอย่าพี่ต้องเอาจริงน้องไอ้เชี่ยแม่ง โอ้โหแล้วตัวอย่างเกรียนเลยนะโดฟลามิงโก้มันยืนยิงกันแบบสลอนหน้าสลอนดีว่าเรามีท่าสองในการแบบว่าแฮชแฮปแบบหลบแบบดิจิตอลจนเข้ามาถึงตัวเขานะครับแล้วก็หัวโขกแม่งเลย เก็บเรานี้เราต้องแก้เกมนะฮะเดี๋ยวเอเนลนี่ผมจะชนแม่งให้พุงปิ้นเลยพุงปิ้นพุงปิ้นก็บอกอยู่ อะไรอะไร เอาหัวเค้กไปอีกทีนึงเอาหัวเค้กไปอีกทีนึงใหญ่น้องบอกอย่าให้พี่เอาจริง อะไรมึงไปไหนไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหนเพื่อนมึงไงอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวก็ตายไอ้นั่นน่ะ โอเคมาเลยมึงมาเลยได้ข่าวว่าอึดได้ข่าวว่าอึด ได้ข่าวว่าอึดเฮ้ยกูดึงเนียนดึงเนียนดึงเนียนช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย <laughs> อะไรเฮ้ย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 ไม่นะ ไม่นะ knockback knockback คือ knockback <laughs> โอ้เดบโจนโคตรเกรียน เฮ้ยผมเกือบได้ธงแล้วอ่ะนิดเดียวเองอ่ะ เก็บก็ จี จี นะตอนท้ายเฮ้ยมันต้องแพ้ด้วยวะ โอ้เศร้าใจอ่ะคุณผู้ชมโอเคแต่ว่ามันก็ใช้ได้นะครับเป็นตัวละครที่สนุกมากนะสำหรับตัวอุนตินะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับคลิปหน้าจะเป็นตัวของเพจวันนะฮะ <coughs> โดยรวมแล้ว skill เป็นยังไงบ้างนะครับ skill สองน่าจะเป็น skill มันไกลแหละนะครับแล้วเราก็ต้องใช้ดีๆด้วยนะฮะคือมันไม่สามารถกดค้างเพื่อจะเล็งแบบพวก อ่ายกตัวอย่างอย่างวีวีนะครับมันเป็น skill ทำ damage ระยะไกลแบบเคลื่อนที่นะครับอันนี้เออมันจะอารมณ์แบบวีวีนะครับแต่ว่าวีวีเราสามารถที่จะแบบค่อยๆวิ่งเข้าไปแบบในในความเร็วที่แบบนิดนึงก็วิ่งเร็วนิดนึงแล้วก็แบบสามารถควบคุมทิศทางได้เนาะแต่เนี่ยคือเราต้องเล็งดีแล้วก็แบบปั๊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 บเข้าไปเลยเว้ยแบบช็อตตะกี้นะครับก็คือผมแดบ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 เข้าไปแล้วก็แบบว่าเอาหัวไปเขกกลางวงครับเกมเปลี่ยนเลยเว้ยแต่ก็แพ้อยู่ดี <laughs> ก็เล่นกันดีมากทีมนู้นแม่งอยากจะคอกันนะครับ แล้วก็พวก trait อะไรพวกนี้คือออกแบบมาดีนะครับตัวอุลติเนี่ยก็คืออ่าไอ้ skill หนึ่งเนี่ยที่มันเขียนว่าเราไม่โดนชนเซ ไม่ล้มแล้วก็ไม่ knockback ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะต้องไปแพ้พวก อ่าสถานะแปลกๆนะครับอย่าง stun อ่านี่ต้องระวังนิดนึงผมว่าโดนแน่ๆเพราะว่าขนาดเมื่อกี้เนี่ยไฟฟ้าเรายังโดนเลยนะครับกดโดนมีคนกดไฟฟ้าใส่เราเนี่ยเราก็โดน cancel skill หนึ่งไปเลยนะครับอันนี้ต้องระวังนิดนึงใน rank ตอนนี้เราจะเจออะไรบ้างอ่ะสถานะแปลกๆ stun มันมีนะครับ stun ก็ ก็มีอ่ะ stun ก็มีพวกโรเจอร์อะไรพวกนี้น้องก็ระวังดีๆแล้วกันนะฮะโรเจอร์ปาดมาน่าจะตายครับวันนี้เรา confirm นะครับเพราะว่าต่อให้มีลด damage เยอะขนาดไหนก็ตายครับ โรเจอร์มันแรงเกินนะคุณผู้ชมโรเจอร์มันแรงเกินเนี่ยอันนี้ต้องระวังนิดนึงคนที่จะเอาไปเล่นใน rank อ่ะเนาะ โอเคครับก็มาเลยแล้วกันนะสำหรับคลิปรีวิวอ่าอุลตินะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูเพตันกันดีกว่านะครับว่าเขาจะเก่งแค่ไหนนะคุณผู้ชมครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ